นักเกมสกายวอล
พร้อมยังพร้อมแล้ว โอ้ อืม
เตรียมตัว
เปิดกลางแป๊บ
อืมหาของหาของ หน่อยดิเฮ้ยต่อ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 
อืมเฮ้ย
โอ้ยไม่ลงเลยอืม ตรงซ้ายขวาไม่มีงั้นกูต่อตรงเลยแล้วกันนะ
เอ้ย
โอ้ยมึงมาไงวะเนี่ยมึงมาไงโอ้ย
อืม โอเคนะ พวกเราพวกไหนไม่รู้เราพวกเราคือใคร ได้ยินเสียงอะไร
โอ้ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยจับเลย
เอ้ย
อืมกากจริงๆเลยนี่ไม่รู้พวกเราคือใคร
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เออ
ให้ผมอยากให้ลุงต่อไปอ่ะ
ได้ลุงก็ต่อก็ได้เออเกลียนแม่งเลยโอ้ยไอเด็กเป็ด โอเคตามแล้วโอเคนะดูนี่อะไรนะ เฮ้ย รู้สึกสังหรณ์ใจไงไม่รู้แหละ โอ้
อืม
เจ้าไว้ไข่บอแขนแน่ยิงแข่งเลย
เออดีฉันมาได้โอ้กูตายก็ได้
โอ้เพื่อนกูเอาหายไปไหนแล้ววะเอาเอาเฮ้ย เราสองสาวน้อยไม่ต้องถามว่ากูเป็นเกย์เปล่านะอืมว้าวเจอนี่เอ็นชานแง่ เอ็นชาร์จแป๊บ อืมเฮ้ย ฮะเฮ้ยอะไรเนี่ยหืม
โอ้หวัดดี
หน่อยมาสู้กันมั้ยล่ะได้ได้มาไอเพชร
อืมกูไปกู
ถืออะไรอ่ะเออ
กูโทษทีกูถือผิด
นี่นี่นี่แน่
เฮ้ย
นี่
โอ้มีได้ดาบใหม่แล้ว
มาชนะแน่นอนเฮ้ยแย่โอ้ตายแล้ว อืมเอาไงดีไปก็ได้นะเฮ้ย ตามฉันไม่ทันหรอกเออนั่นใครอ่ะ อืมนินทากูแน่นอนเลย
ใครนินทาไม่ได้ยินใครนินทา
เฮ้ยมึงตายแน่วันนี้เลยฮ่า อืมมาเลยว้าย
อืมไส้ว่าใครน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะข้าคู่กูคิงของคนขี้ข่าว
ไหนใครดินทาอืมตายแน่อย่างเงี้ยแหละเอาเพื่อนมาเลยไปกระเด็นโอ้โหนี่หน่อยนี่พวกเราไม่แพ้หรอกแค่นี้เอง
กระดาบเพชร
นี่อ่ะ นี่โอ้โหเดี๋ยวนอนดีกว่า นี่ เฮ้ยเป็นไรมั่งเพื่อนโอ้ไม่เป็นไรกูบ้าแล้วโอ้กูตายก็แล้วโอ้ยแน่ค่ะเพื่อนตูหน่อย แต่
easy วะอย่างเงี้ย โอ้ย
อืม
อะไรวะ
อืม
เฮ้ย
ใครวะหน้าหน้าตาแปลกๆมีพิรุธ ใส่ว่าเนี่ย
อืมกูยิงมึงแน่วันนี้เฮ้ยเดี๋ยวกูเผาเสียงผิดปะเนี่ย
เฮ้ยใส่ว่าครั้งนี้ เฮ้ยอะ
ใครพูดอะไร เอาไงวะเนี่ยกูสยอง
อืมผมนี่ขนตูดลุกเลย อืม
เอาไงดีกูจะยิงใครก็ได้ดิโอ้โหข้างคอนมาแล้วโอ้ยข้างคอโอ้โคตรไข่ขี้แค้ว โอ้ยโคยเอ้ยเว้ย
ฆ่ามันกว่า
เฮ้ยอะไรอยู่เนี่ยมาเลย กูไม่เพชรหรอกแค่ดาบเพชรดามา
อืมสวัสดี
เอ้ยเฮ้ยโกงไม่ได้เฮ้ยคอย
อืม ตายอย่างนี้แหละโอ้ย
โอ้ยกูนอนดีกว่า อืมเฮ้ย โอ้ยมังกรมาไหมโอ้ยโอ้ยกูเด่นแล้วตกแมปแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ดูว่ามึงคนเดียวสินะ ฉันไม่แพ้หรอกมาเลยมึงไม่แพ้มึงก็มา อืม
อืมกูมีดาบนี้อยู่
มา มาเลยอืม
มาดีมาเลยมามาสู้กันบ้ามาตัวต่อตัวบ้า
เออก็ตัวต่อตัวกับมึงนี่แหละโอ้ย
อืมเจ้าแม่นี่โอ้โห พอสโลโมชั่นโอ้แหลกจริงๆมึงกูเล่นคอมแล้วแหลกโอ้ยโอ้โห
โอ้ยเหี้ยโอ้โหมันเนี่ยแค่แหลกแค่นี้เอง
กูก็แหลกเหมือนกันเฮ้ยเฮียกอง เบี้ยได้เบอร์ดีกว่า
อ๋ออะไร ว้า
เออ
กูตายดีกว่า
กูโลบอกแล้วโลว่าใคร เออแล้วไม่เมื่อเมื่อไหร่มันจะชนะวะเฮ้ยมันต้องจบเกมนั่นไม่ใช่เหรอโอ้ยใครยิงกู
ไม่ต้องถามกูเองนี่แหละ
สกายวอล เอ็ม ซี
ได้เสริมเนี่ยแหละเล่นเลย
นะขอบคุณคนภาค ด้วยเฮลเกต Channel และคนทำ อยู่เครดิตอยู่ใต้คลิปแล้วกันนะโอเคไม่รู้จะพูดยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะ โจโจ